สร้างหุ่นยนต์เซ็กซี่ด้วยตัวเอง ฝันที่เป็นจริงของคนรัก Transformers ชายชาว HONG KONG วัย สี่สิบสอง ปี เติมเต็มความฝันในวัยเด็กของเขา ด้วยการสร้างหุ่นยนต์ด้วยตัวเอง Ricky Ma นักออกแบบผลิตภัณฑ์ที่เติบโตขึ้นมาด้วยการดูการ์ตูน อย่างเช่น Transformers มีความฝันที่จะสร้างหุ่นยนต์ด้วยตัวเองให้ได้สักวันหนึ่ง และในที่สุดฝันของเขาก็เป็นจริง จุดที่น่าสนใจก็คือ ริกกี้ไม่ได้จำลองหุ่นยนต์ต้นแบบของเขาตามตัวละคร Transformer นะ เขากลับตัดสินใจที่จะจำลองมันตามดาราฮอลลีวูดสาวสวย เขาไม่ได้บอกว่าเธอคือใคร แต่เราคิดว่าหุ่นยนต์นี้มีลักษณะคล้ายกับนักแสดงสาวเซ็กซี่ Scarlett Johansson ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของต้นแบบที่เรียกว่า Mark วัน ถูกสร้างขึ้นโดยการพิมพ์ สาม มิติ ชิ้นส่วน สาม ดี จะถูกติดกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ก่อนที่จะถูกห่อด้วยผิวซิลิโคน Mark วัน สามารถตอบสนองคำสั่งด้วยวาจาที่บันทึกไว้ในโน้ตบุ๊กของริกกี้ โดยเขายังได้ออกแบบให้เธอกระพริบตาวิ้งวิ้งเมื่อถูกชม เขายังมีความกระตือรือร้นที่จะแบ่งปันประสบการณ์ของเขากับผู้ที่ชื่นชอบหุ่นยนต์คนอื่นๆอีกด้วย เก่งและไม่งกความรู้ ยกนิ้วให้ค่ะ